สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้นจะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับกับคุณภาพเสียงนะครับของลำโพง edifier es20 นะครับกับตัวนี้นะครับ edifier g200 นะครับว่าต่างกันยังไงนะครับ ก็หนึ่งอย่างที่เหมือนกันนะครับ คือนี้จะมีไฟเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ ตัวนี้เปิดมาแล้วไฟจะอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดแล้วจะเห็นนะจ๊ะมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ ผม เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ edifier es20 ก่อนเพราะว่าเป็นตัวใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเสียงคุณภาพตัวใหม่เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม
แช่มช้อยโสภาโวหา ได้จะเปรย งดงามเหลือเกิน ใจเพลินเกินเอื้อนเอ่ย ฝนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำ น้องนางคนงามคู่อายแต่กา ฮักนักฮักหลายมันไม้บ่โรยรา เจ้าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดาบนดอย โอ้เจ้าหงฟ้า แก้วตาดุจพลอยบ่คือหลุดลอย
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับ ก็จะปิดตัวนี้นะจ๊ะแล้วก็มาเปิดนะครับกับของตัว G200 นะ จ๊ะ
Power on.
นี่เห็นไหมครับ นี่ก็จะมีสีแสงขึ้นมานะครับแล้วคราวนี้นะครับ เราก็จะเชื่อมต่อนะจ๊ะนี่เชื่อมต่อง่ายมากครับ
Pairing.
ติด pairing เลยนะครับ คือตัวเนี้ยถ้าเกิดเชื่อมยังไม่ติดนะครับ มันก็จะเป็นกระพริบกระพริบนี้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเชื่อมติดแล้วนะครับ นี่ดูจ้ะนะครับ เชื่อมติดแล้วนะครับ มันก็จะสีก็จะนิ่งนะครับผม แล้วตัวนี้นะครับก็มีเป็นแม่เหล็กนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็สามารถติดได้นะครับ กับส่วนที่มันเป็นของแม่เหล็กนะครับ ที่เป็นพวกตู้เย็นพวกอะไรเงี้ยสามารถติดได้นะจ๊ะ
Device connected.
นี่ device connected นะครับ มาเดี๋ยวเปิดไฟนะครับพี่จะตั้งความดังไว้ที่เท่าเดิมนะครับ จะได้เห็นความแตกต่างของเสียงที่อย่างชัดเจนนะจ๊ะ
แช่มช้อยโสภาโวหา ได้จะเปรย งดงามเหลือเกิน ใจเพลินเกินเอื้อนเอ่ย ฝนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามคู่อายแต่กา หักนักหักหลายมันไม้บ่โรยรา เจ้าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดาบนดอย โอ้เจ้าหงฟ้า แก้วตาดุจพลอยบ่คือหลุดลอยคือใครเชยชม
เดี๋ยวคราวนี้นะครับ เราก็จะลองฟังอีกเพลงหนึ่งนะจ๊ะ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at Rapper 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 It's a rapper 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 rapper
Yeah. กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the drink from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตายที่ the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราว่ากลิ่นกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
เดี๋ยวคราวนี้นะครับ เราก็จะลองกลับมานะครับ กับของตัวนี้นะจ๊ะ ปิดก่อนนะครับปึ๊บ ถ้าเกิดตัวนี้ปิดนะครับ มันก็จะ
Power off.
มีคำว่า power off นะจ๊ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเชื่อมอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ ก็ นะครับ ตั้งความดังไว้ที่เท่ากันนะจ๊ะ แล้วเกิดเวลาเชื่อมติดนะครับ มันก็จะดังแต่ดึงขึ้นมานะจ๊ะ เห็นไหม แล้วก็เล่นได้เลย
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Yeah. แต่กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the three from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงคนแรปเวทีลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราว่ากรีดกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
อ่ะอันนี้นะครับก็คือความแตกต่างนะครับของทั้ง 2 ตัวนะครับโอเคครับเพื่อการรีวิวคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้นะจ๊ะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม